สวัสดีค่ะแม่กุยออนไลน์นะคะ วันนี้มีเทคนิคสนุกสนุกง่ายๆใน TikTok นะคะ มาให้เล่นกัน ไปที่แอป TikTok กันเลยค่ะ มาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยนะคะ อ่า กดบวกค่ะ เราจะมาเพิ่ม แต่งเทคนิคการแต่งหน้าแก้วกาแฟให้มีชีวิตชีวานะคะ การที่เราจะส่งภาพแก้วกาแฟไปให้เพื่อนนะคะ เราก็นะ ให้มันมีเอฟเฟกต์นิดหน่อย
ขอดูแลคุณ
กดสติกเกอร์ค่ะ
แค่คนเดียวก็พอ
แล้วก็เลือก
ฉันสัญญา ขอแค่มีแต่คุณแค่ I love ขอดูแลคุณ
C A
แค่คนเดียวก็พอ
F E
ฉันสัญ
Z
ญา
I M
ขอแค่มี แต่คุณ
Coffee Sim นะคะ
แค่ I love ขอดูแลคุณ
อ่าที่เราเลือกแก้วกาแฟใช่ไหมคะ แบบนี้เราก็จะได้
แค่คนเดียวก็พอ
หน้าตาของหน้ากาแฟขึ้นมานะคะ
ฉันสัญญา
เราอยากได้หน้าตาแบบไหนให้มันไปดุกดิกดุกดิกอยู่บนแก้วกาแฟของ
ขอแค่มีแต่คุณ แค่ I love ขอดูแลคุณแค่คนเดียวก็พอ
เราเลือกเลยค่ะ แม่ปุ๋ยก็อยากจะได้หน้าตาแบบ
ฉันสัญญา
อืม แบบนี้เนาะ
ขอแค่มีแต่คุณแค่ I love ขอดูแลคุณแค่คนเดียวก็พอ
อ่ะแล้วเราก็ เอามาวางถ้วยกาแฟของเราค่ะ
ฉันสัญญา
แล้วก็
ขอแค่มีแต่คุณ
เราอยากให้มันพอดีเห็นไหมคะ
แค่ I love ขอดูแลคุณ
แก้วกาแฟของเราก็จะ
แค่คนเดียวก็พอ
ไม่ไม่นิ่ง
ฉันสัญญา
แต่ว่าต้องพยายามให้มันพอดีกับปากแก้วนะคะ
ขอแค่มีแต่คุณ แค่ I love ขอดูแลคุณ
อ่า แบบนี้นะคะ
แค่คนเดียวก็พอ
แก้วกาแฟของคุณก็จะมีภาพเคลื่อนไหวไม่น่าเบื่อ
ฉันสัญญา ขอแค่มีแต่คุณแค่ I love ขอดูแลคุณ
เห็นไหมคะ
แค่คนเดียวก็พอ
โอเค พอได้แล้วค่ะ
ฉันสัญ
กดถัดไปเลยค่ะ เซฟใส่แคปชั่น